นะเขามีสิทธิ์แล้วครับ นะแต่พวกมึงจะเอาให้ลงให้ได้เพื่อเอาบ้านป่ามาเป็น เห็นไหมครับขนาดนั้น นะครับ สวครับกลุ่มสวไอ้นำโดยไอ้ธรรมนูญนำโดยไอ้สมชายแสวงการสมเด็จ พวกนี้สวตัวตึงครับ มาร้องให้ตรวจสอบนะครับนิพิฏฐ์ชื่นบาน เนี่ยครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปร้องครับ นะพรรค ก้าว ก้าวไกลนะ นะเรื่องแก้ร้อยสิบสอง เห็นไหมยัง มันหวังเลยนะครับ ไอ้ประวิตรมันหวังมันจะมาเป็นนายกไงครับท่านผู้ชมมันทุ่มทุนสุดทุนเลยครับ นะในการที่จะมันหวังว่าถ้ายุบพรรค นะครับก้าวไกลแล้ว งูเห่ามันจะช้อนงูเห่าไง <laughs> นะ มันจะช้อนงูเห่าครับปรากฏว่าไม่แตกแถวแม้แต่คนเดียวมันผิดหวังครับ นะแล้วก็ นะครับ ยุบเพื่อไทย นะครับนะยุบท่านเศรษฐาใช่ไหมครับ ตัดสิทธิ์ท่านเศรษฐา หวังที่จะมาเป็นแทนครับ แต่มันไม่เข้าเป้า นะเห็นหรือยังครับ นะ แต่มันผิดพลาด มันเล่นกันอย่างนี้ครับเกมการเมืองครับถ้าเรารู้ไม่ทันมันเนี่ยนะเราก็เป็นเหยื่อมันตลอดไปครับ มันบอกว่าเด็กเมื่อวันซืนครับไอ้เสรีครับ นะเด็กเมื่อวันซืน ถ้ามึงดูถูกตระกูลนี้นี่นะครับนะมึงต้องเข้าใจนะ อุ๊งอิ๊งในบริหารบริษัทเป็นแสนล้าน ไอ้ชวนมีอะไรกูถาม ไอ้ชวนมีอะไรครับ บรรหารมีอะไรครับถ้าจะเปรียบเทียบกันนะเรื่อง นะประสบการณ์ครับเรื่องความรู้ความสามารถ ชวลิตมีอะไรครับประยุทธ์มีอะไรครับกูถามหน่อย <laughs> ฮะ อภิสิทธิ์ทำไมต้องจ้างที่ปรึกษาขายไข่ชั่งกิโลครับกูถามหน่อย ไอ้เสรีอนาเก ไอ้พวกที่มาดูถูกนะครับว่าท่านอุ๊งอิ๊งเด็กเมื่อวันซืนครับถ้าพ่อไม่อยู่จะอย่างงู้นอย่างนั้น นะ ถ้านะครับ นะถ้าเปรียบเทียบระหว่างที่ผมเล่ามานะครับโดยเฉพาะบรรหารป สี่ นะครับก็ยังมาเป็นนายกประเทศไทยได้ <laughs> นะ อย่างสรยุทธ์สุรยุทธ์จุธานนท์อย่างนี้ก็ยังมาเป็นนายกประเทศไทยได้ครับ นะอย่ามาเปรียบเทียบ กับอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันคนละเวอร์ชันคนละเรื่องกันเลยครับ นะ เขาบริหารบริษัทเป็นแสนล้านเขาสำเร็จมาแล้วรวยเป็นหมื่นล้านแล้ว ชวนมีอะไรแหละครับตรวจสอบบัญชีไม่ถึงล้านครับ ทหารไม่ยึดอำนาจครับถ้าอย่างนั้นครับทหารไม่ปล้นเพราะว่า นะครับมันไม่พอแบ่งกันแดกครับมันต้องนี่ครับอย่าง ยิ่งลักษณ์ก็ห้าร้อยกว่าล้าน เห็นไหมครับ นะ หลายหมื่นล้านครับอย่างทักษิณอย่างนี้เขาหอม คนพวกนี้จะหอมครับหอมหวานเลย นะรอจังหวะที่จะเติมน้ำมันรถถังแค่นั้นแหละ เห็นหรือยังครับมึงมาดูถูกได้ยังไงนาเกมึงทำอะไรล่ะครับประสบการณ์ชีวิตมึงมีอะไรครับมนุษย์เงินเดือน นะครับ พวกมึงคือมนุษย์เงินเดือนเรียนมาเพื่อเป็นขี้ข้าครับแต่นี่เขาบริหารนะ บริหารบริษัทของเขาเป็นแสนล้านครับท่านอุ๊งอิ๊ง มึงจะมาดูถูกได้ยังไงครับ นะคนที่เป็นล้านเสียงเขาเลือกได้เพราะว่าเขารู้ไงว่าคนตระกูลนี้เนี่ย นะครับเขาทำมา หากินโดยบริสุทธิ์ครับทำมาค้าขายเป็นทำธุรกิจ นะพวกมึงมีอะไรครับเอ่ยไหม นะไอ้ประยุทธ์มันมีอะไรครับ คนไปมีมีเงินหก ร้อยกว่าล้านทั้งตรวจสอบบัญชีแม่ทัพในกองมันทำอะไร ธุรกิจอะไรครับ พี่น้องไม่สงสัยเลยครับ นะอย่างนายชวนอย่างนี้ครับ ทำไมเป็นนายกได้ถึงสองสมัย นะมึงมาเปรียบเทียบที่กับท่านอุ๊งอิ๊งครับ นะ ไอ้นาเก๊ นะเอามาเปรียบเทียบกันครับ แล้วทำไมครับ ทำไมครับคลัมไม่เชิญพวกมึงไปบ้างอ่ะ <laughs> นะ ทำไมคลัมไม่เชิญไอ้กรณ์จติวานิชเชิญอ่าอภิสิทธิ์ไปล่ะครับ ไม่เชิญประยุทธ์ล่ะครับนะ <laughs> นะมึงต้องนะครับมึงพูดอะไรมึงต้องอายปากไอ้เสรี บอกว่าทักษิณหวานทุกอย่างเป็นไงครับเห็นไหมหวานเงินไหมครับเขาตบหน้ามึงแล้ว นะครับ นะแพทยสภาเป็นไงครับ ถอนใบอนุญาตพักใช้ครับไม่ใช่ถอนไม่แน่จริงครับ นะเพราะว่าแพทย์พวกนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะจรรยาแพทยสภาครับ หมอรักษาคนผู้ป่วยครับ ลงโทษครับ นะ พักการใบอนุญาต แต่หมอหนีคนไข้มาไล่นายกกูนี่ครับ มึงไม่ทำอะไรเลย กูถึงกล้าบอกว่าพวกชาติหมาเนี่ยสองมาตรฐาน เห็นบ้างหรือยังครับการได้มาซึ่งสวไม่สุจริตและเที่ยงธรรม นะกกตมีอำนาจในการให้ใบแดงครับท่านผู้ชม นะ พัก หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ เรื่องนี้ไม่รู้จะเข้าวันไหนครับไอ้บักแหวงมันนั่งทับไว้เหมือน เหมือนก่อนเราก็ยังไม่รู้ครับ เหมือนกับคดีศักดิ์สยามนะครับ นะที่ชอบ นะเหมือนกับที่มันนั่งทับมาเป็นเจ็ดแปดเดือน ไม่แน่ใจครับ ดูเอาครับนะว่าเรื่องมันจะไปยังไง นะสวหัวครับโดยเฉพาะไอ้ทรงกฎหูมันเก๋าครับ มันเก๋ามันคิดว่าโอ้โห นะครับ มึงมีศักดิ์ศรีมึงมีเกียรติมีสีอะไรครับไอ้ทรงกฎ นะมึงมีศักดิ์ศรียังไง คนทั้งประเทศไม่ได้เป็นคนรู้หาอะไรกับพวกมึงเลยนะ มึงส่งเองกินเองนะพวกมึงนะนะ ร่วมกับอำนาจเก่าที่ร่างรัฐธรรมนูญนะประชาชนไม่ได้เกี่ยวกับมึงครับ นะแล้วมึงมาอ้างบอกว่าเหนือนั่นเหนือนี่ได้ยังไงครับ นะกูกูถามมึงหน่อยครับมึงมีความเป็นคนหรือเปล่าเมากระท่อมกัญชาหรือเปล่า ไอ้ทรงกฎ <laughs> นะแล้วมึงได้มาเป็นแบบไหนครับทำไมเทาๆล่ะ นะมันเทามึงจะมาเทียบกับรัฐมนตรีเขาได้ยังไงรัฐมนตรีเขาเนี่ยมาจากประชาชนเป็นคนเลือก พวกมึงใครเลือกมึงกูถามหน่อย คนสี่หมื่นหกครับที่เกี่ยวข้องกับพวกมึงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยครับ พวกมึงคือพวกอีแอบพวกกาฝาก นะครับ นะพวกลูกหาบเผด็จการ มึงต้องเข้าใจครับ นะที่เขาขี้ทิ้งไว้ เปรียบง่ายก็คือพวกมึงคือก้อนขี้เผด็จการครับที่เขาทิ้งไว้ นะ มึงอย่ามานะครับ บอกว่าเหนือ ดี เอส ไอ ครับ ดี เอส ไอ ไม่มีอำนาจ นะครับจะไปให้นะครับมึงก็ชี้นะครับที่โพงแล้ว นะไปก็คือกกตทั้งกกตก็พวกมึงไง ที่มึงกล้าทำเลวทำชั่วอยู่ทุกวันนะเนี่ยเพราะว่ามึงก็ถือว่ากกตก็พวกมึงไงบักแหวกไง <laughs> เออปปชก็พวกมึงไงเพราะพวกมึงอยู่มาสิบปีครับ นะ แต่มึงคิดว่ามันนะครับ ที่ท่านคำรบปัญญาแก้วพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วครับ ท่านบอกว่านะครับพวก ทำชั่วมันต้องทิ้งร่องรอย เห็นหรือยังครับ นะ แล้วมึงมาด้อยค่าคนนั้นคนนี้ครับเหนือมึงเหนือครับมึงเหนืออะไรครับ นะ มึงมีเกียรติมึงมีศักดิ์ศรีตรงไหน กูถามหน่อย นะครับ นะ เทาๆครับ นะพวกมึงเนี่ยโดนหมดไม่เหลือครับ <laughs> เออโดน นะ ทวีสอดส่องอย่ามึงไว้เหรอภูมิธรรมอย่ามึงไว้เหรอ เขาทำตามกฎหมายนะเขาไม่ได้แข่งงานพวกมึงนะมึงอย่าร้องนะ กฎหมายมันเปิดช่องให้เขาทำครับ นะ มึงจะโดนพัก นะครับปฏิบัติหน้าที่ครับยุให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ โดยนะครับโดยกกตครับใบเหลืองใบแดงเพราะว่าที่ได้มาซึ่งอำนาจ ไม่สุจริตเที่ยงธรรม ในเมื่อไม่สุจริตเที่ยงธรรมก็ไปดูมาตราห้ามาตราสาม มึงมาเถียงกูดิครับกูเอาแค่สองมาตราแต่เถียงครับ นะ มาตราสามอำนาจอธิปไตยของเป็นของปวงชน นะปวงชนคนไหนล่ะ ที่ไปเลือกพวกมึงกูถามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวก มีแต่พวกมึงเล่นกันเองครับทรงกันเองครับไปสมัครแล้วก็ไปเลือกกันเอง นะครับไปเลือกกันเอง ซื้อเสียงกันเองพวกมึงนะทั้งนั้นเลย ประชาชนที่ไหนอะครับเขาจะรับรู้กับพวกมึง แล้วพวกมึงเข้าไปมีอำนาจครับ นะ แล้วประชาชนจะได้ครับในเมื่อมึงไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนมึงจะทำ ผลประโยชน์เพื่อใครครับ หาแดกทั้งนั้นพวกมึง <laughs> เออ เห็นภาพหรือยังครับนะถ้ากกตไม่จัดการครับ นะครับ นะกกตก็จะต้องโดนอีกครับ เห็นหรือยังครับรัฐธรรมนูญมันจะต่างกันรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ แค่หันหลังเข้าหันหลังออกครับ คูหา วาสนาเพิ่มลาภติดคุก <laughs> กกตติดคุกเลยนะครับการเลือกตั้งเป็นโมฆะเลย ต้องไปถามไปถามวันเสนียงครับมันเขียนคำร้องอย่างไรครับมันถึง ทำให้กกตชุดนั้น นั่นคือรัฐธรรมนูญปีสี่สิบ นะ แต่โดนฉีกโดย พลเอกสนธิบุญยกลิน เห็นหรือยังครับติดคุกแต่ตอนนี้ครับกกตทำไมครับทำไมโอ้ นะครับมันอืดอาดยืดยาดครับไม่ทำอะไรเลยครับ อ่าทำไมมันไม่ติดคุก การขนาดนี้ทำไมไม่เป็นโมฆะครับ <laughs> กูถามนะผู้มีอำนาจในประเทศนี้กูถามมึงเลยนะ ทำไมไม่เป็นโมฆะสักทีครับทำไมจะต้องมาฟ้องมาร้องกันให้มันยุ่งยากครับ นะ ทำไมศาลรัฐธรรมนูญไม่ตัดสินให้เป็นโมฆะครับศาลรัฐธรรมนูญ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทำไมไม่ตัดสินเป็นโมฆะไปเลย นะครับการเลือกตั้งมันไม่สุจริตไง ไม่สุจริตเที่ยงธรรมครับ จนเป็นที่ประจักษ์ไงครับ นะนี่นะผมถึงบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันมีไว้มันก็ถ่วงไง ธรรมดาต้องจัดการแล้วครับ ต้องสั่งให้เป็นโมฆะแล้วครับถ้าไม่ใช่พวกมันนะนะ <laughs> เถียงกูสิ ครับนะสำหรับวันนี้ครับ